โอเคนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาลองนะครับ combo เล่นตัวข้ามนะครับ3ตัวนะครับผมก็ ผมเนี่ยอยากลองว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวข้าม3ตัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาให้ดูนะครับตัวแบกตัวใหม่นะครับของทีมผมนะก็คือดาวินชีนะครับใส่เกียร์ skill โดนแน่นอนนะครับผมก็เกียร์นะครับของดาวินชีเนี่ยใส่อันนี้มานะครับผมลองเล่นมา พักหนึ่งแล้วนะครับเล่นมาสักประมาณ หลายเกมนะครับประมาณ20เกมแล้วนะครับถึงรู้เลยว่า เก่งมากครับติดเกมนี้ดาวินชีครับก๊อปติดรัวๆเลยครับผมก็เลยเอาเป็นตัวแบกหลักของทีมนะครับอีกตัวเลย นะครับผมก็แบกผมได้ดีมากครับตัวนี้นะครับโอเคแล้วมันเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตัวข้าม3ตัวนะครับโดยเป็นตัวข้าม3ธาตุนะครับเป็นธาตุไฟธาตุไม้แล้วก็ธาตุน้ำนะครับผมเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเรามีตัวข้าม3ธาตุเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับเริ่มตัวแรกเลยครับตัวเทพประจำ เดือนนี้เลยนะครับสำหรับ โทวะนะครับผมก็มีความสามารถเพิ่มแร่ 1,000 ครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับผมก็เลือดของผมเนี่ยใส่อยู่ที่2จุดนะครับก็เลือดอยู่ที่120ล้านถือว่าเยอะมากนะครับผมก็ skill 1ของโทวะเนี่ยก็ แน่นอนครับคือการกระโดดข้ามไม่สนค่าหลบหลีกครับคือการกระโดดข้ามไปเลยครับจะ stun แล้วก็ มันจะสร้างความเสียหาย 3,300 stun แล้วก็ลดต้าน skill อันนี้เนี่ยค่อนข้างดีมากเพราะว่าจะทำให้ทีมแผงหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปราะครับเรามีเอลซ่าที่ลดต้าน skill เหมือนกันครับทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามมีเปราะทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับมันช่วยได้ดีมากนะสำหรับ การลดต้าน skill ฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับ โอเคแต่ว่ามันจะถูกแก้ทางด้วย buff ต้าน skill นะครับก็ ถ้าเรามีตัวล้าง buff ฝั่งตรงข้ามจะดีมากนะครับแบบลดยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของฝั่งตรงข้ามครับถ้ามีจะดีมากนะครับหรือตัวใบ้ก็ได้นะครับผมซึ่งตัวใบ้ผมใช้เป็นดาวินชีนะครับผมแต่ทีมผมเนี่ยยังไม่มีตัวยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับผมก็ตัวต่อมานะครับก็คือเอเลนนะครับเอเลนผมเลือดอยู่ที่60ล้านนะครับเกียร์ตามนี้เลยที่ผมใช้ ultra นะครับเพราะมัน stun นานกว่านะครับป่วนเยอะกว่านะครับความสามารถ hyper ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับพลีชีพมันน้อยนะครับผมนะครับเอเลนมี buff heal buff โล่นะครับ skill 1ไม่ต่างกับโทวะครับแค่โทวะมันนานกว่าเฉยๆนะครับส่วน skill 2นี่มี stun ครับมียกเลิกอมตะนะครับผมแล้วก็มีสร้างความเสียหายเอาจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับโทวะหรอกครับแต่โทวะเนี่ยมันจะมีดีกรีที่ดีกว่าที่ความสามารถ hyper มันดีกว่าครับ แล้วก็ชินละครับตัวเก่งเรียกว่าเป็นตัวเก่งก็ได้ครับแต่ไม่ได้เก่งมากครับผมโคลาโบหน่วยผจญคนไฟลุกครับก็เป็นตัวที่หลายๆคนมองข้ามนะแต่ผมบอกให้ว่ามันเป็นตัวที่แบบข้ามไปถึงแผงหลังดีมากเพราะว่าก่อนได้โทวะมาผมใช้ตัวนี้เป็นตัวชนนะค่อนข้างชนดีมากเกียร์ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ใส่เลือด4จุดนะก็ใส่เลือด3จุดใส่เลือด3จุดนะครับก็เลือดอยู่ที่119ล้านก็เยอะมากๆนะครับ skill 1นะครับเป็น buff วิ่ง buff หลบหลีกนะครับที่ช่วยได้ดีมากสำหรับ buff นี้นะครับผมแล้วก็ skill 2นะครับยกเลิกภาวะอมตะนะครับ stun แล้วก็สลับเหมือนกันนะครับ รวมๆแล้วเนี่ย เอามาดูง่ายๆนะครับโทวะข้ามอยู่ที่150จุดเป็นการข้ามแน่นอนนะครับไม่สนค่าหลบหลีกนะครับเอเลนข้ามที่150จุดครับเป็นการข้ามแบบสนค่าหลบหลีกอยู่เหมือนเดิมครับส่วนชินละข้ามที่120จุดนะครับชินละข้ามน้อยนะครับแต่ cooldown skill ชินละน้อยมากนะครับผมก็แก้ส่วนนี้ได้นะครับผมก็ พูดมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับใน PVP นะครับ ผมยังไม่เคยลองนะครับสำหรับ combo นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูสักนิดหนึ่งละกันนะครับเพราะว่า ด้วยที่ลีกผมเนี่ยพูดตามตรงคือด้วยที่แบบมันเป็นต้นลีกนะครับคนเก่งๆมันอยู่เยอะมากนะครับผมก็ต้องคัดทีมมันหน่อย นะครับต้องคัดทีมแบบต้องคัดทีมเลยนะครับด้วยที่แบบผมไม่ได้หยิบทาง combo นะครับพอผมเล่นทีมอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่มีทาง combo นะครับแต่ว่าผมจะลองเล่นไปสักพักนะครับว่ามัน work ไหมนะครับถ้ามัน work ผมก็จะอาจจะใช้ทีมนี้ยาวก็ได้มันเจอทีมนี้นะครับมีสล็อตมีเฮ้ยอาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้นะครับเดี๋ยวลอง ลีก่อนแล้วกันครับ ทีมนี้น่าจะสู้ได้อยู่นะครับผม มาดูกันนะครับว่ามันจะป่วนขนาดไหนถ้าเราใช้ตัวข้ามถึง3ตัวเลยนะครับผมก็เดี๋ยวซื้อสัก5แล้วกันเดี๋ยวเล่ดูสัก3เกม นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าใช้ตัวข้ามเยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะมีผลเสียหรือผลดีหรือเปล่านะครับผม มาแล้วครับ เราดูได้เลยครับ อุ้ย เอลิทีมเขาครับผลักทีมเรามาเรียกว่าสุดเลยนะ ทุกคนรอดูครับ เฮ้ยผมกดผิดป่ะ ผมไม่กดลงลูกไฟเฉยเลย ทุกคนรอดูครับ ว่าจะข้ามนี้เปล่าเอาเอเลนไปแล้วครับ เอเลนไปแล้วครับ โอ้โหเอาแล้วครับชินละเอเลนไปยืนอยู่หน้าป้อมหมดแล้วนะครับ โอ้โห เอาเรื่องมาก ค้ำดีมากครับใช้ตัวข้ามเยอะ โอ้โหเราดูวันดาวินชีเกียร์ใหม่ มันก๊อปโหดมากครับ มันด้วยความที่มันพอมันมีเกียร์ใหม่มันจะก๊อปไม่สนธาตุเลยครับคือฝั่งนู้นเป็นธาตุไม้เราก็ก๊อปติดครับเพราะด้วยเรามีเกียร์ skill โดนแน่นอนครับก็เป็นเกียร์ที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะเดือนนี้ผมจะเอาเพิ่มสักชิ้นถ้าเป็นไปได้นะอูชนะง่ายมากครับ อูดีมากเลยนะ แต่ทาง combo เนี่ยจะเล่นทาง combo ได้น้อยหน่อยแต่ว่า ผมว่าน่าจะคุ้มอยู่นะ ถ้าเล่นอย่างนี้ผมว่าคุ้มเลยนะ โอ้โห ทีมเดิมหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ครับมีชินจังที่มาวาริโอ ทีมนี้โหดมากครับ ไม่รู้ชนะได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ ทีมนี้ combo ดีมากครับ สำหรับเซซุนะผมยังไม่มีกบปั้น max นะถ้าปั้น max เนี่ย ทีมผมเนี่ยจะเรียกว่าเล่นได้ ดีสุดๆเลยนะครับผม นี่ครับดูมันก๊อปมาสิครับ <laughs> ดูชินจังมาดู มันก๊อปชินจังฮิมาวาริมาสิครับดาวินชี โอ้เกียร์ใหม่โกงจริง โกงจริงครับเกียร์ใหม่ แต่เราวันนี้เรามา เล่น โหวะฮะ พวกเล่นแก๊งตัวข้ามนะครับวันนี้ เราจะมาลอง ตัวข้ามให้ดูกันนะ โอ้โห โดนเพิ่มเล่ยับยับเลยครับ โอ้โหโดน โทวะเราด้วยนี่ครับแช่ไปครับ เวลาข้ามมันจะมีสตันนะมันจะปวดมากครับ โอ้แต่ว่าโดนเพิ่มแร่ว่ะ ยับยับเลยว่ะ เอาครับข้ามไปสตันเขาครับข้ามไปสตันเขารัวๆครับเอเลน โอ้สามธาตุครับยังไงก็ต้องโดนสักธาตุเลยครับ <laughs> ตัวตันสัก3ตัวครับ3ธาตุเลยครับคือแบบเขาไม่รอดแน่นอนเขาต้องโดนตันแน่นอนครับ โอ้โหเดี๋ยวปลดแร่ชินล้าก่อนครับ ชินล้ามีบัฟวิ่งด้วยนะครับผม ก็เอามาใช้ได้อยู่นะครับ โอ้ชนะได้ครับทีมนี้ก็โหดนะโอ้เราขึ้นมาอยู่อันดับที่13ครับ เราชนะเกมนี้เราจะไป Master 2ครับ ผมบอกเลยว่าต้นลีกนี่มันตึงจริงนะเจอแต่แบบเราเจอแต่คนที่แบบ Master 1เจอที่แบบคนที่แบบ ตำนานนะครับเคยขึ้นตำนานทั้งนั้นครับแต่ละคนครับตึงมากครับ ผมจะหาเกียร์เพิ่มก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง สักวันนึงเลยเดี๋ยวผมจะลองดันตำนานดูนะครับตอนนี้ แต่ด้วยความที่มันดันยากเนาะ พอคนมันเก่งมันเยอะขึ้นนะครับผมว่าจะลองจะปั้นทีมลองยืน Master 1ให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยคืออยู่ระดับที่สามารถขึ้น Master 1ได้แต่ว่ายืนไม่ได้ครับยังยืนไม่ได้ต้องปั้นต่ออีกครับ ก็รอจันทราครับต่อจากนี้ผมว่าจะดองจันทรานะก็ไม่รู้ว่าจะดองได้หรือเปล่านะครับผมก็ เจอทีมคนนี้ครับขออนุญาตตีนะครับผมเป็นคนไทย นะครับผม ก็ขอลองนะครับผม เอามาดูกันครับ ไปแล้วครับโทวะบัฟ ไม่บัฟหน้าป้อมเพราะว่าอัตราการใช้ skill น่าจะไม่พอนะครับที่จริงโทวะเป็นตัว buff หน้าป้อมนะครับ ผมที่จริงผมใช้อัตราใช้ skill ก็ช่องหนึ่งนะแต่ก็ อาจจะไม่พอบางอาจจะบางไม่ออกบางครั้งนะครับผม ดูครับ โอ้โหดูดิ โอ้ดูมันข้ามไปสิครับชินล้าอยู่หน้าป้อมเขาแล้วครับกับเอเลน <laughs> โอ้ไปยืนอยู่หน้าป้อมเขาแล้วครับ โอ้แล้วแบบโทวะก็กำลังตามนี่ครับโทวะก็กำลังแทรกซึมเข้าไปครับ โอ้แต่เราโดนตันว่ะไม่เป็นไรครับ อ๋อเราโดนผลักครับไม่ได้โดนอะไรเราโดนผลักออกมาครับ โอ้ เล่นดีสุดๆครับ เอ้ยชอบว่ะผมชอบนะเล่นอย่างนี้ผมชอบเลยนะ โอ้โหโทวะ เอเลน โอ้โหแต่ทีมโน้นก็เก่งมากครับทุกคนทีมโน้นก็เก่งจริงครับ โอ้แข็งจริงครับ โอ้โห แข็งมากครับทีมนู้นแข็งแบบแข็งโป๊กเลย ต้องพยายามไขทีมเขาให้ได้ครับ ไปครับเอเลน ชินล่าไปป่วนเขาหน่อยครับชินล่ามีอมตะ7วินั่นนั้นก็จะป่วนเขาได้อยู่นะครับ เมื่อไหร่ที่ skill เราถึงแผงหลังเขาเมื่อไหร่เมื่อนั้นคือความบรรลัยของเขาครับ นี่ครับเมื่อไหร่ที่แบบเรากวาดถึงแผงหลังเขาเมื่อไหร่นั่นแหละครับความบรรลัยก็จะมาถึงครับ โอ้ เฮ้ยเล่นดีมากครับแต่จริงๆตัวแบกเกมนี้แน่นอนครับดาวินชีครับ <laughs> แล้วน่าจะ master 2เลยนะครับผม โอเคขึ้น master 2เลยครับ กลับมา master 2เลยนะ <laughs> โอ้ทีมบนนี้นี่โหดๆทั้งนั้นเลยนะในต้นลีกเนี่ย เอ้ยใครมาตีเราเนี่ย ไม่รู้นะครับ โอเค มาดูเกียร์ทีมแรกที่เราตีเมื่อกี้โอ้โหดูดิครับคือเกียร์ห่างกับเราคนละโลกเลยนะ <laughs> คือเกียร์แบบเราเทียบเขาไม่ติดเลยนะโอ้โหดูทีมนี้ดิเกียร์เราสู้อะไรเขาได้นะแต่เราชนะเขาได้นะ อะไรทีมเมื่อกี้ครับตึงมากครับทีมนี้ครับ โอ้โห โอ้โหโทวะโหดมาก โอ้โหดมากครับทีมนี้มีสล็อตนะครับอ๋อเฮ้ยโหดจริงครับทีมนี้โหดจริงโหดจริง เกียร์ดีมากครับเอลิส เกียร์ดีมากครับผมมีนะเอลิสลูเดียสแม็กด้วยแต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใช้ยาวๆอะไรก็เป็นไงบ้างครับ สำหรับผมว่ามันใช้ดีมากเลยนะ2ตัวนี้นะครับเอเลนและชิลล่าครับ ค่อนข้างน่าสนใจครับแต่ว่าข้อเสียของทีมผมนะอันนี้คือข้อเสียของทีมผมก็คือมันจะทำให้เสีย combo ชิงแร่ไป1ตัวก็คือดุริยางค์แต่เอาจริงๆนะถ้าเล่นทาง skill อ่ะดุริยางค์นี่คือแบบไม่มีข้อดีกับทีมผมเลย <laughs> เพราะว่าเจ๊แสงอ่ะ skill มันก็ดีกว่าดุริยางค์เท่าๆกันเลยอ่ะแล้วก็มี อย่างตัวดาวินชีที่มี buff ป้านมีตัวทางด้านของเซซึนะที่ได้มาใหม่ที่ก็มี skill buff ที่ดีมากๆเหมือนกัน ก็เลย เอาจริงถ้าเล่นทาง skill ดุริยางค์สำหรับทีมผมนี่คือตัดทิ้งได้เลยครับผมก็อาจจะผมอาจจะใช้ทีมนี้ยาวๆเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างดีมากๆเลยครับสำหรับทีมนี้นะครับผมค่อนข้างชอบนะครับเดี๋ยวอาจจะปรับไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าค่อนข้างใช้ดียิ่งสำหรับชินละบอกตรงๆเลยว่าชินละเป็นตัวที่ข้ามแม่นมากข้ามแม่นแบบข้ามไม่สนธาตุครับแต่ว่าคนไม่ค่อยสนใจมันนะครับก็ผมลองกลับมาเล่นดูก็น่าจะคนได้เห็นกันนะว่ามัน คือมันข้ามไปไวกว่าโทวะเลยครับคือมันข้ามไปหน้าป้อมแบบข้ามไปก่อนตัวอื่นทั้งที่ skill มันเนี่ยแคบกว่าตัวอื่นครับก็ ใครอยากลองเล่นก็ลองดูครับผมมาลองให้ได้แค่นี้นะสำหรับ ลีกล่างๆเนี่ย อาจจะดีกว่านี้คือดีกว่านี้แน่นอนครับลีกล่างๆแต่ลีกสูงๆเนี่ยคือด้วยความที่ มองไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่าตัวมันเยอะนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวเกียร์ใหม่อีกแต่เดี๋ยวว่าจะมารีวิวกับตัวอะไรก็คอยดูแต่ ผมอาจจะใส่กับดาวินชียาวๆเนี่ยเอาจริงๆนะสำหรับเกียร์ใหม่นะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ